โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมซึ่ง เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ที่ได้พ่นสีดุมไปนะครับ ซึ่งจะขึ้นล้อใหม่นะ ก็ทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นล้อสีอะไร ดู เห็นไหม จ้าบไหม เย็ดเท่ก็ถ้าใครอยากดูตอนพ่นสีดุมนะว่าพี่พ่นเองหรือเปล่าไปเดี๋ยวพี่ย้อนให้ไปดู เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็นั่นแหละก็พ่นเองแล้วก็ตากแดดเอง <laughs> แต่ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะดู ดูอ่ะให้ดู สีดุมนะครับผม
แต่ก็ถือว่าพัฒนานะบิลลี่
ทำยังไงอ่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี่พ่นนี่สีนี่ย้อยเลยอะ
อ่ะใช่เหรอ นี่ ดูนะครับผมแต่อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าลอกสีได้ไม่หมดนะครับมันจะมีมีออกส้มๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าดูผ่านๆตาไม่ค่อยเห็นนะครับ
ไม่มีใครมาจ่อดูหรอก
เออไม่ได้เอาไปประกวดที่ไหนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันดีกว่าเฮ้ยแป้งเห็นจิ้มอยู่อย่างนี้ทั้งวันละทำอะไรเนี่ย
โอ้ยพี่วินบ้านก็ไม่ได้กลับโควิดก็มาไม่รู้จะทำไงก็ต้องเล่นเกมหาตังค์อย่างเดียวอะตอนเนี้ยหาตังค์ไปจ่ายค่ารถอะ
โอ้ยเล่นเกมแล้วได้ตังค์ด้วยเหรอ
เออได้สิแอดห้าห้าฟีฟ่าเกมอะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้านี้นะบอกเลยยิ่งบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ตะโยะเราได้โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
แล้วช่วงโควิดเราไม่ได้ไปไหนโบนัสแตกอีก
้
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โห
และอีกอย่างเขาสามารถรับ True Money Wallet ได้ด้วย
โอ้โห
แอดห้าห้าฟีฟ่าเกม แล้วบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ตะโยะปังปังปังเข้าไปกันเลย
ซึ่ง อ่ะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ ดุมนะครับทั้งดุมทั้งขอบนะครับมันเบากว่า ขอบสีฟ้าของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดุมเจาะอันนี้ก็จะเป็น เจาะอีกนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเบากว่าอันเดิมแน่นอนนะครับแต่เรื่อง อความเนียนความ ความนิ่งเนี่ยน่าจะสู้ขอบสีฟ้าไม่ได้นะฮะแต่ที่ทำเนี่ย ทำเพราะแบบอยากทำแบบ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 ว่าอยากแตกต่างอะไรประมาณเนี้ยว่าสีพวกเนี้ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับว่าว่ามันจะเตะตาคนดูบ้างไหมนะครับผมถ้าเราเล่นกับสีเดิมๆมันก็ งั้นๆอ่ะเข้าใจไหมมันก็สวยจริงอ่ะแต่แบบมันก็งั้นๆนะครับผมเราอยากแตกต่างบ้างนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนใส่กันดีกว่า แล้วก็จะมีผู้ช่วยนนนี่ของเราเดี๋ยวให้นนนี่งัดยางให้นะครับผม ให้นนนี่งัดยางให้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ นี่มาดูกันทันนั้น ว้าว เชดเค เป็นไง เป็นไง <laughs> อันนี้ก็ ขอบนี้ก็ได้มาพร้อมกับขอบสีเขียวเรื่องสะท้อนแสงนั่นเองนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ก็เลยลองมาใส่ทำคลิปดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะใช้งานได้นานอีกไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ขอบ หนึ่งจุดสอง ยาง สี่สิบห้าทับเก้าสิบ แล้วนะครับผม นี่มาดู นี่เปิดไฟโชว์นะ ไอชิเค แล้วก็ อ่า มันก็ถือว่าไม่ลื่นนะครับ ดุมนี้มันไม่ค่อย เหมือนมันไม่ balance เท่าไหร่นะฮะ เนี่ย มันไม่ค่อยลื่น แต่ล้อหน้านี่ก็โอเคแล้ว นี่ล้อหน้า เห็นไหม ยกขึ้นมาก็มันจะหมุนนิดหน่อย นี่ล้อหน้านี่คือยาวๆเลย นะครับผม ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งดู เพราะว่าน้ำหนักของเจ้าขอบสีส้มเนี่ย แล้วก็ดุมเนี่ย มันเป็นดุมเจาะด้วยใช่ไหม แล้วก็เทียบกับล้อสีฟ้าดุมเดิมนะครับ ซึ่งไอเนี้ยทั้งขอบทั้งดุมนะครับ ทั้งขอบทั้งดุมเบากว่าอันสีฟ้านะครับ เบากว่าอันสีฟ้าประมาณ เกือบโลได้มั้ง ถ้าสองอันรวมกันนะ น่าจะประมาณเกือบโลนะครับผม ก็ประมาณนั้น ก็สเตอร์ก็ใช้เป็นยี่สิบหก เมื่อกี้ก็ลองไปวิ่งมาดูแล้วนะครับผม ในน้ำหนักของพี่แม่งปลายห้อยนะครับ ปลายห้อยเลยในน้ำหนักของพี่นะนะครับ แต่ถ้าไปเป็นน้ำหนักของน้องนนนี่ก็ น่าจะไม่รู้ต้องลอง อันนี้ของมันมีให้ลองก็ต้องลองนะครับ ถ้าดีไม่ดีเดี๋ยวมาบอกกันนะครับผม ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนนท์ที่ช่วยงัดยางให้นะฮะ ผมไม่เคยอะไรนะ ผมไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยหลับฝัน
ฮะ
ผมไม่เคยอะไรนะ
ผมไม่เคยทิ้งความฝัน
ผมไม่เคยทิ้งความฝัน แต่ผมหลับตลอด หลับจริง
งัดยาง งัดยางได้ไม่ถึงสองนาทีหลับแล้ว
ๆหลับแล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆไม่เป็นคนขี้หลับนะ โอเค ก็ เป็นไงทุกคนให้ทุกคนดูก่อนต้องบอกก่อนว่าสีที่พี่เอามาพ่นเนี่ยมันเป็นสี สะท้อนสะท้อนแสงก็จริงแต่แบบมันไม่เข้มนะครับผมมันไม่เข้มสีสะท้อนแสงแบบไม่เข้มมันอ่อนๆไปมันกลายเป็นอ่อนๆไปดูดิมันก็เป็นแบบนี้ซะ เนี่ยเห็นไหมมันอ่อนๆไปแต่ถามว่ามันเข้ากับสีส้มไหมเข้านะครับเดี๋ยวพี่ต้องขอตัวไปล้างก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายลงสตอรี่ดูนะฮะว่า คนจะชอบกันไหม <laughs> นะครับผมก็ต้องลองดูนะครับไม่ลองไม่รู้นะครับก็ ถ้าใส่ขอบนี้แล้วมันดุ้งไวหรือมันเป็นอะไร แบบมันเสียหายไวอ่ะเราก็จะกลับไปใส่ขอบสีฟ้านะครับผมก็ขอบนี้เอาแค่มาทำเล่นๆนะครับคือเพราะว่ามัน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 แบบเราอยากลองอ่ะอยากลองนะครับอยากลองคือความอยากลองอย่างเดียวนะครับผมก็ ถ้าใครจะมาดงดราม่าอะไรว่าขอบสีฟ้าสวยกว่าก็รู้แล้วว่ามันสวยกว่าแต่มันไม่แปลกตาเข้าใจไหมคือมันไม่แปลกตาเราอยากทำแบบสิ่งที่มันแปลกหูแปลกตาดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับผมโอเค ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปคลิปนี้หวังว่าจะได้ความสนุกสนานไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเค ไป เดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อนนะครับผมไว้ชมกันคลิปต่อไปนะครับว่ามันจะวิ่งแล้วผลออกมาเป็นยังไง โอเคครับท้ายคลิปนี้นะฮะพี่ก็จะมีเอ่อ มีเรื่องมาบอกนะครับก็คือ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าคลิปของพี่เนี่ยมันตัดแบบแปลกๆนะฮะแล้วก็เพลงแบบแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือ sound แปลกๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่านะครับผมโทรศัพท์เครื่องเก่าแม่งพังนะครับแล้วก็เอาไปซ่อมที่ร้านเขาเนี่ยแล้วร้านเขา เอ่อพอเราจะขายต่อร้านเขาใช่ไหมร้านเขาก็บอกว่าเอ่อให้เอา iCloud ไอตัวที่มีรหัสไว้เนี่ยเอาไปใส่เครื่องใหม่ก็ได้อะไรอย่างงี้เขาก็เลยลบ iCloud อันเก่าออกหมดเลยพอทีนี้เราซื้อเครื่องใหม่มาเราก็ไปใส่ iCloud พอทีนี้มันต้องให้เครื่องเก่าแม่งยืนยันก่อนเว้ย มันก็เลย ชิบหายเลยข้อมูลอะไรทั้งหมดหายวับไปกับตาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเก่าๆเอฟเฟกต์ sound เสียงที่แบบว่าที่ค้นหากันมาแบบ เยอะแยะมากมายเลยคือหายไปหมดเลยคือตอนนี้พี่ต้องหา sound เสียงเอฟเฟกต์ ใหม่ๆไปไม่รู้ว่าจะหาอันเก่าได้หรือเปล่าแต่มันก็หายากอยู่นะครับผมก็ขออภัยด้วยในเรื่องการตัดต่อคลิปนะครับผม ก็ ก็ถามว่าเสียดายไหมไม่ว่าจะเป็นรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยก็หายไปกับเลยหายไปกับ iCloud นั้นเลยอันนี้คือสมัคร iCloud ใหม่ นะครับผมก็ นั่นแหละก็ขออภัยด้วยในการตัดคลิปนี่นะครับเดี๋ยวก็พี่ก็จะพยายามหาเอฟเฟกต์ sound เสียงเพลงโอ้เยอะแยะมากมายเลยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ละ sound แต่ละเสียงมันก็มีลิขสิทธิ์ของ YouTube ของมันนะครับผม ก็ โอเคก็ทนทนกันหน่อยเนาะขออภัยด้วยขออภัยจริงๆนะครับคือมันมัน เอ่อฉุกเฉินจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะติดตามกันตลอดไปนะครับผมไป